สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัย Honda ภูเก็ตครับได้มาร่วมทำกิจกรรมนะครับที่เกาะยาวนะครับในโรงเรียนบ้านช่องหลาดในกิจกรรมวันนี้ครับก็จะมีการฝึกการขับขี่ครับจะมีสวนจราจรนะครับจัดไว้ให้สำหรับน้องๆที่ยังไม่ถึงเวลาในการขับขี่แต่จะต้องจำเป็นจะต้องทราบถึงกฎขับขี่ปลอดภัยต้องรู้ถึงกฎจราจรครับของเมืองไทยว่าเราจะขับแบบไหนนะครับแล้วก็มีป้ายจราจรในการปฏิบัติแล้วก็การเดินข้ามถนนเพื่อความปลอดภัยด้วยครับฝั่งด้านนี้ก็มีการฝึกครับ basic course ซึ่งมีสามคอร์สหลักด้วยกันก็คือเป็นคอร์สเบรกนะครับแล้วก็คอร์สหลบหลีกสิ่งกีดขวางตรงนี้ครับนำไปประยุกต์ใช้ในการขับเข้าโค้งได้แล้วก็สุดท้ายครับก็คือการขับขี่ที่ใช้ความเร็วต่ำนะครับก็คือ low speed balance นั่นเองนะครับอย่าลืมติดตามเรานะครับลองดูนะครับว่าโครงการหน้านะครับเราจะไปเกาะไหนหรือจะไปที่พื้นที่ไหนอยากจะให้ทุกคนครับมีความปลอดภัยสูงสุดครับ Safety for everyone นะครับติดตามเราได้ที่ Facebook ครับ Honda Safety Riding Park Phuket หรือจะใน TikTok ก็ได้ครับ Honda Safety พี เค หรือจะโทรมาสอบถามกิจกรรมในการขับขี่ก็ได้ครับ ศูนย์ เจ็ด หก ห้า หก สอง เก้า เก้า ครับเพื่อความปลอดภัยของทุกคนครับสวัสดีครับ